ดาว ไป
วัดว่าดาวมันกันตรงนี้วะ
ลอยมั้งนี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงติดดอกซ่อนต้น
โอ้ติดตังตังปิดตังนั่นแหละ อันนี้เราเหลียวนี่ กาลาบาดกับเหลียวขวาเหลียวซ้ายอ่ะ เอาเรามาเข้าป่ามีซอนงาน
ไม่ต้องตัดหญ้าเลยเหรอนี่ผม ข้าง
ได้ต้องไปชาร์จเลย เลี้ยวซ้าย โอ้จังงูแล้ว กิโลที่ห้า มันปะจ๊ะกะ เนินซึมเนินซึม บ่อดินนะ ขี้ฝุ่นเต็มปากเลย ปรับเกียร์ดีปรับเกียร์ดี โอ้ ฮิฮิว ขวานะขวา ขวาขวาขวาไป ไปปือไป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  คนมาท้ายเราเดี๋ยวแบตหมดเราเดี๋ยว
วิวช่วยเดี๋ยววิวช่วย
เดี๋ยวช่วยเราหมด กิโลที่เจ็ดกิโลที่เจ็ดแล้ว
โอ้ไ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 อ้
ไม่เพื่อเส้นทางธรรมชาติเลย
โอเค
เอา
ผมไม่เบื่อบอกเราไม่เก่ง
สนามร้อยดูบัตรนะโอเค
ไปทำเวลาทำเวลาเวลาพี่เปลี่ยน เวลาพี่เปลี่ยนเวลา
อ๋อตรงนี้เนาะเดี๋ยวทำสะพานนั่นเนาะ
แต่ว่าหัวทิม
ไอ้ตรงนี้คือต้องมามามานั่นนิด ไม่ตรงนี้คอยคอยมาเอาเอาจอบมาคุดอ่ะมาเปิดตะกี้
ต้องต้องเปิดต้องเปิดอ่าต้องเปิด แม่แหล่ไม่ลายลงไม่ตู้ ได้เลยแหล่ไม่แหล่ แหล่ แหล่ลายไม่ตู้ ลงกันลงได้เลยแหล่ลายไม่ตู้เว้น นี่เลยป้อมฮะกับปันนี้เลย
เออไม่เบื่อเนี่ยได้เหรอมันก็ขบไก่ยาว ตัดยาว วันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่า
นะ
เนี่ยตัดหญ้าตรงนี้ตัดหญ้า เอานี่ตัดไปไหนอันนี้ เอานี่เบื่อช่างโตตัดเลยเอามานี่
ฮะ
ตัดได้เลยอันเด็กเดียวเด็กเดียวตรงนั้น
อ๋อนี่มีทางไม่แล้วนี่ทำไมไม่สิ
เดี๋ยวผ่านไหม
พอทำทางไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมพามา
อ๋อก็ก็ผ้าไว้เร็วเว้ย
ตรงกันนิดเดียวนี่ ไปตามไปตาม
มาหรือไม่ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค ส้มทางนี้ตัดมาแล้ว
ก็ทำให้แล้วก็ทำตังให้แล้ว มามาแค่บอดนี้ตัดเลยตัดเลยตัดเลย ตัดไปเลยตัดลงมาเลย
มาดาวนี้เหรอ
อ๋อมาดาวนี้ใช่ไหม ไม่ขอมาคูดแล้วเอาเอาเอาจอบมาคูดตัว
อาจจะได้ตะกี้มันหนีเห็นได้
อันนั้นมาจอบมาคูดตัวจอบ
ไอ้เนี่ยเรามานี่เดียว
หัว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 ตกใจเดี๋ยว
วางแล้วไม่เปิดได้ลงนะ
อยู่อยู่ อยู่ อยู่อยู่ อยู่ นี่ออกไปทางไหนเนี่ยไปนู่น
ไปนู่นไปนู่น
เนี่ยดูวัดตรงนี้
อ่ะแล้วเดี๋ยวใครเอาจอบมาคุด
ไปตรงข้าวป่านู่นกันนะ
เออ
เรื่องข้าวป่ากันนะทำไมลงนี่ได้
ไม้ตรงนี้เบิดจังโตตัดได้ก็ตรงเนี้ย
ออกกันเลยว่าเลย
เอางานให้คอยคอย
ไอ้นี่นานาโต๊ะไปทำมั้ย
เออ
ทำไมทำไมไม่อะไรมากนะ
ผ้าให้เป็นโรงนิดนึง
ตาลงตรงนี้ก็ได้เอา อะไรไม่ลงนี่ก็ล็อกเท้าหลักเหล็กนี้ข้างเลยตรงนี้
ไป
ไปไป
ไม่เล่ที่หรอกเดี๋ยว
มันมีหน้าป้ายด้วยเป็นเล็กๆกันไปจกไปจกทำได้ทำได้
พี่พี่ต้นพี่ต้นโยนไม่ดูพี่ไปเล่ เชื่อมได้ไหมก็ผีเป็นคนทำทาง
ได้ต้องได้
ได้ได้ได้
มาเจอได้ใช่ไหม
เอาเนี่ยบอยมาเลยใช่ไหม
เยี่ยมได้เอาบอยไปเลยเลยบ้าน
เด็กเดียวเด็กเดียวถ้าถ้าเรา
นี่นี่
ถ้าเรา
อ้าวพี่ลืมกดไมค์มาตรงนั้น
ข้ามาออกออกได้มานิดนึงถึงว่านะ
มาตรงมาเลย ย้ายย้ายเบียงได้เราเบียงไหวไหม
อ่า
พี่ปิดไมค์แล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวเราก็อย่างนี้
เจ็ดโลครึ่งเลยเจ็ดโลครึ่งเจ็ดโลหกเลย
ทำทางมานี่แล้วเราไม่ต้องเล่นนะ
อยู่ได้เจ็ดโลศูนย์แปดพอไม่ได้กดมาเลยเดี๋ยวตรงนั้นหยุด
คิดรู้ว่าเลย
อ่าไป
เจ็ดโลหกเลย
เลยเฟ่
ไปนะดูบัต
ตรงนู้นตรงสัมพันธ์
ไม่ปลื้อทำบ้านกาทำ
ทำไว้
กาลุยอยู่ในบ้านแล้วดูบันนะ
ใช่
ไม่จำมาอยู่ในป้ารุ่นไม่ใช่
แต่ถ้าว่าไม่งั้นต้องขึ้นน้นอย่างเดียว
อ่า
จะไม่สัมภาษณ์
ที่ไม่ได้ตรงนี้
ที่ได้เจ็ดโลเนี่ย ไปไปไป
ได้ต้องให้ระยะ
ตรงนี้ใครมาตัดหรือว่าไม่ใช่ตัดตีนนี่ผมมา
ช่างช่างโตมาอ่ะ
หรือว่าตู้มาตัดหรือว่า
ไอ้น้อยไอ้นาโต
เออมาตัดอะไรมั้ง
เชื่อมเลยเชื่อมเลย
ไม่ไหนเป็นไปได้ต้อง มีคนเหรอ
ไปไปปิ๊บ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 
เอาไปเลย
ไปทางไหนนี่
ว้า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  ลงไปเลยด้วยคนนั่งไปแล้ว
ไปไปไป
เอานี่มาเยอะโดนดำเลย
อ๋อน้ำมัน
เราจะไปที่ต้นครับ เนี่ยเราจะทำนี่
ถ้าคือนั่นดำก็ได้แต่วันนี้ก็สะพานนั่นสะพานเดี๋ยวมานะ
โอ้ย
อ๋อทำสะพานได้ตรงนี้
เนี่ยเอามา เนี่ยเอาตรงนี้ช่วยดิ ตรงเลยตรงนี้เลย
เออ โอ้เกนี่ทำสะพานได้นี่
นู่นนาโต้
ต้องทำบ้าน
นู่นนาโต้ไม่เหรอ
โต้
เอามัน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 
อันนั้นว่าได้ไก่ตัดหญ้าโต้
สุดยอดสุดยอดไปไปไปเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ลงมาถึงนี้ไง
นาโต งานนาโตทำสะพานในกันนะกันนะ
ไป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 
น่าสนใจนะ
มาเลยมาเลยนี่หยกรอมาเลย
มาเดี๋ยวผมนี่มาเบรก
โอ้นี่โดนเลยนะ ไม่โดนเลยนี่
ตรงนี้สะพานโดนไปเลย
อ่า
นี่คุณ
แรงมาเลยจะถึงมาเบรกที่ก็จุง
มามาสะพานโดนไปเลย
โอ้
นั่นเลยตา
ไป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 
เออ
ผ่านผ่านผ่านเล็กผ่าน
ฮะ
ผ่านเล็กผ่าน
นั่นเลย
ไม่เราตามผ่านโดดดีกว่านู่นได้ถึงโดดลงไปได้ เพื่อใครไม่โดด
เออจ่ายหน่อย
เปียกปอน
โยนกันโยนกัน
เออทำสะพานนะครับตรงนี้ครับ
เท้าแต่รุ่นรุ่นนี้นะ ทำสะพานรุ่นเลยนะ
ผมว่าแม่ไม่ลุกไปไปรถฟังทีไปเองแล้วก็แล้วต่อไปใจถิ่นรถไปอยู่เลย
เดี๋ยวแล้วนะเออ ไอ้ที่ว่ารุ่นก้อนนั้น โอ้ยเม็ดแหล่ได้ก่อนเลย
อ่ะยังไม่ถึงเนินนู้นที่
นะ
นี่ยังไม่ได้ขึ้นเนินใช่ที่เม็ดแล้วเนี่ย
ทีนี้ข่าวแท็กอย่างเดียวเลยแต่เดียวอ่ะ
หาเรื่องนี่นะ
เดี๋ยวนี้สำราญไม่มีเว้ย
โต้ เออ เฮ้ยสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ต้องหลังนั่นหลังนี้ เลยสัมพันธ์ของนู่นแล้วนะ
เออไม่ปืนเลยแต่ช่างโตเลย
ห้าตังค์มันเจ็บเจ็บเลย
เอาไป
ตรงนั้นช่วยเลยพวกผม
นำไปเลย
ปีต้นเราเลี้ยวซ้ายตรงหมดเลยนะ
ได้
พอเลี้ยวตรงหมดเลยตรงนั้นช่วยนะ
มันเหมือนขาลงพอดี
ใช่ขาลงถึงโดดได้เลยใครโดดนะ
ถ้าจะทำผ่านโดดต้องมีต้องมีผ่านรับแล้วก็
ผ่านรับปะเนี่ยนะ
มีที่ให้ยอดได้ด้วย
โดดไปเลยตั้งแต่เกียรว่าสะพานกระโดด
มันมันมันดาวได้เหมือนกัน
ใครมาชากระยศนะ
มันมี
นั่นแหละยอดได้
ใครมาแล้วก็ลอยไปเลย
ว้าย
ไม่ไหวสิ
อืมโอ้จ้า เฮ้ย เดี๋ยวโอนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่รัวที่นี่ มันอะไรจะซึมแต่กี้ท้ายกี้ท้าย ไม่รัวที่ ใช่ใช่ เดี๋ยวไหนไม่ปั่นกันแล้วอ่ะ
แต่ต่อแค่ถึงเราลองดันขึ้นต่อไปเจ็บขาไอ้แบบขามันแล้วยากสีได้ยากอ่ะที่ว่ามันขึ้นมา เรามา
ไป ไป หุยหุย
ตัดอยากไปอ่ะ